ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ผลพิษนะครับโอ้โหกำลังสุ่มได้ครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้ยผลพิษ อุ้ยของดีของดีระดับ mythical โอ้โหโคตรแรงเลยครับท่านผู้ชม ดูสิโอ้โหสุ่มได้ยังไงครับ ของโคตรดีโอ้โห สุสาสุ่มได้นะครับนี่ครั้งแรกด้วยนะครับ ไม่เคยสุ่มได้ผลดีๆแบบนี้มานานแล้วนะครับล่าสุดก็สุ่มได้แต่ผลอะไรว่า ผลเงา แล้วก็เก็บเอาไว้สต็อกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่าไปเผลอกินเด็ดขาดเราไว้กินเวลาจำเป็นนะครับ และอีกอย่างนึงครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ได้ไปทำการตีบอส RO คิจิมาด้วยนะครับแล้วก็ได้กุญแจไปไขเอาดาบเลนโกคุนะครับไม่รู้ว่าได้มายังไงเนี่ย ผมไปตีมาครับรอบเดียวเลยนะครับวันนี้คือรอบอื่นมันไม่ได้นะประเด็น <laughs> วันนี้มันได้เฉย ฮอตได้ทั้งผลพิษได้ทั้งดาบเรนโกคุเลยนะครับวันนี้โคตรคุ้มอ่ะ บอกเลยนะครับสงสัย แอดมินคงจะเห็นใจนะครับตีมา20กว่าตัวแล้วไม่ได้นะครับกำลังมาได้ตอนนี้แต่ไอ้เหี้ย MW หรือ Stick Fighter มัน ตีรอบเดียวมันได้เลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรของผมนี่โอ้โห ตีอย่างหลายรอบกว่าจะได้ครับนี่ดาบก็รอเท่นะครับคลิปอื่นอาจจะมีการล่าดาบด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนนะ สุ่มผลหน่อยละกันไหนๆวันนี้ดวงมันก็ดีอะครับ สุ่มอีกสักรอบจะเป็นไรไปสุ่มไปเลยนะครับดูซิว่าจะได้ผลอะไร ซื้อได้อะไรโอ้โห บาเรีย โอ้ก็ถือว่าดีอยู่มั้งเกือบหลักล้านแหละก็ดีก็ดีเอาเก็บสต็อกไม่มีเหมือนกันโอเคโอเค